ครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งมากับ Mitsubishi X-Pander นะครับผมสตาร์ทรถครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight Audi ครับจะกอด ทำงานทันทีนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างนะครับด้วยชุด Projector Bi-Laser นะครับผม เปิดไฟหรี่ครับเมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะติดเป็นวงแหวน BM Style ครับพร้อมกับ Devil Eye ตาสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ครับลูกค้าได้อัปเกรดชุดหลอด แอล อี ดี ไฟตัดหมอกด้านล่างครับ เพิ่มความสว่างขึ้นไปอีกนะครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ running ครับไฟเลี้ยววิ่งสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Audi Run-Flash นะครับ เป็นตัวใหม่ของทางร้านเลยนะครับ ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye จะตัดการทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับ สูงครับ นี่ครับผม เป็น bi-laser สูงต่ำในตัวนะครับโปรเจคเตอร์ครับ เป็นรุ่น Phoenix Laser Brightness นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับ ตัวท็อปรุ่นของทางร้านนะครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำงานติดตั้งมานะครับ เราคมๆนะครับ แสงเข้มๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่มีแสงใกล้เคียงซีนอนมากที่สุดนะครับผม แสงจะตัดฝนตัดถนนได้ดีมากนะครับ เรามาชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ